อีกรอบหนึ่งนะกุมาโรกุมารังเพชรจ้า อิจิตังมหาราพังอมตวาหา อ่าพี่ทอฝันกับพี่เดย์นะคะ แล้วก็พี่เพชรกล้าเด็กชายนำโชคทุกคนนะปรารถนาที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยนะคะอ่าเลขท้ายสองตัวนะคะลอตเตอรี่กับโชคดีลอตเตอรี่แล้วก็แล้วแต่เขาจะเสี่ยงโชคได้นะคะ ขอให้น้องเพชรกล้าประทานลูกปิงปองสองลูกนะคะ ให้ตรงกับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นงวดที่หกสิบสี่ที่น้องให้โชคผู้คนแล้วนะคะลูกนะขอให้ออกมาเป็นสองตัวตรงๆให้คนถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆมากมายเลยนะคะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะไม่ต้องเป็นเลขงวดก่อนๆด้วยนะลูกนะเอาเป็นงวดนี้ตรงๆเลยนะงวดที่หกสิบสี่แล้วนะต้นปีมานะหนูยังไม่ได้ให้ตรงๆเลยนะขอฉลองเดือนมีนานี้นะคะจะได้ทุกคนจะได้มีนามีไร่มีสวนนะคะจะได้
มีเงิน
ร่ำรวยมีเงินมีทองนะให้สมพรในเรื่องของเดือนมีนาด้วยนะวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนสองปีสองพันยี่สิบสองด้วยนะขอให้ทุกคนมีทรัพย์สินเพิ่มเป็น สองเท่านะคะสองเท่าสามเท่ากันเลยทีเดียวนะอ่ะมาถวายพวงมาลัยเลยค่ะ
ครับ ครับผม
มาตอนฝันตื่นเต้น <coughs> นะคะทุกคนขาอ่ะ
มาครับมา
อ่าทีวีช่องสามสิบสองนะคะลูกนะช่องไทยรัฐสามสิบสองนะคะลูกไม่ใช่ช่องช่องช่องอื่นนะคะหนึ่งมีนานะคะอ่าให้ทุกคนมีบ้านมีรถมีนามีไร่มีเงินนะคะอ่างวดที่หกสิบสี่ค่ะมาค่ะ
สวัสดีสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนครับ
<coughs> มาเอาฝันเอาสีดำออกก่อนนะ นะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอพระก่อนอ่า มาค่ะเพชรก้า ออกอะไรคะลูกมันต้องวันอังคารปะ
วันอังคารที่หนึ่งมีนาคม
วันอังคารที่หนึ่งมีนาคะหวยไทยออกอะไรนะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหมุนด้วยนะ มาลูกแรกแล้วค่ะคนดูยังไม่ถึงพันคนแน่เลยเนี่ย
พันสามร้อย
สอง
มาพันสามแล้วมาค่ะ
คนครับ
อย่าลืมนะได้เลขจากน้องแล้วก็เข้าไปซื้อกับโชคดีลอตเตอรี่ด้วยนะนะคะโชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์กับน้องเพชรก้าด้วยนะคะลูกแรกมาค่ะลูกแรก กุมาโรกุมารังเพชรก้าอิจิจิตังมหาราพังอมตะวะหาตรงตรงแน่นๆเลยนะขอลูกแรกก่อนนะลูกนะสองตัวตรงๆเลยนะในงวดวันอังคารที่หนึ่งนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้างวดที่หกสิบสี่ที่หนูจะให้โชคผู้คนออกเลขอะไรคะลูกแรกมาค่ะออกมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ มาตรงนี้นะทอฝันไม่ได้หยิบใส่นะโอ้ยเลขโดมอ่ะหมุนได้ครั้งที่แล้วว่ะพี่เดย์มาอีกแล้วว่ะ
ครับ
มาค่ะงวดที่หกสิบแปดอ่ะงวดที่หกสิบสี่
หกสิบสี่ครับ
นะลูกแรกค่ะแคปไว้นะคะแคปไว้สำหรับลูกแรกค่ะสำหรับขอบคุณสำหรับพันสี่นะคะโอเคนี่คือลูกแรกนะคะแคปเอาไว้นะคะที่สองนะลูกแรกหนูให้แปดใช่ไหมลูกลูกที่สองหนูให้อะไรคะลูกนะแปดอะไรคะแปดหรือสามมากับอะไรคะแปดหรือสามคู่กับอะไรคะเพชรก้า อ่างวดที่หกสิบสี่แล้วนะคะลูกนะงวดที่หกสิบสี่วันอังคารที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะออกอะไรคะเพชรก้ามาค่ะออกง่ายนะงวดนี้ โอ้มามาจับ ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกันมะ เห็นเลขอะไรพี่เด
เซเว่น
<laughs> อ่าเลขดังด้วยนะคะ ดังทุกงวดค่ะ เลขแรกแปดค่ะพิมพ์รวยแปดเจ็ดมาเลยค่ะทุกคนรวยแปดเจ็ดทอฝันชอบด้วย รวยแปดเจ็ดค่ะ รวยแปดเจ็ดค่ะทุกคนค่ะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์รวยแปดเจ็ดมาให้ทอฝันเลยค่ะ มาค่ะแปดเจ็ดแปดเจ็ดค่ะมาแน่นอนค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวทอฝันจะตีความให้นะครับว่าน้องหมายถึงอะไรนะครับผมว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับผม
อ่ะระวังมันหล่น อ่าเอียงเอียงประมาณนี้
อ่า นะครับ
อ่า
อ่าแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะ แคปไว้นะครับ
อ่า
อ่า
นะคะแคปไว้นะคะ
แคปไว้นะครับ
แคปไว้นะคะเออวางไว้ในรางแล้วดีละ <laughs> เอออ่านะ
<laughs> นะแคปไว้นะครับซึ่ง
นะแคปไว้ลูกแรกแปด
เอ่อเลขนี้นะครับ
แล้วสังเกตดูน้องให้เลยไม่ต้องหมุนหลายรอบ
ใช่
นะคะแปดเท่ากับสามแปดคือเลขท้ายสามเจ็ดเจ็ดเลขท้ายหนึ่งนะจับไขว้กันเองนะคะแปดหนึ่งแปดเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
คราวที่แล้ว
อ่ามีเลขอะไรบ้างนะพี่เด แปดแปดเจ็ดก่อน
แปดเจ็ดก่อนอันดับแรกเลย
แปดเจ็ด แล้วก็ดับสองคือ แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งสามเจ็ดแค่นี้จบ
ใช่
หมดไม่ต้องไปดูเลขงวดนั้นงวดนี้เพราะว่ามันไม่มีให้ดู
ใช่ ใช่
นะคะมันคือเรายังหมุนไม่ถึงวันงวดที่แปดสิบเจ็ดเนาะนะแคปเจอร์หน้าจอด้วยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย เกือบสอง สองพันท่านนะคะ
ซึ่งเอ่อเมื่อคืนนี้เชื่อไหมผมซื้อกับโชคดีลอตเตอรี่ไปแล้วแปดเจ็ด
อ้ายตรงๆเลยค่ะ
เนี่ยผมซื้อผมซื้อไปแล้วนะครับนี่คือหลักฐานการซื้อประวัติการซื้อนะครับแล้วก็ซื้อเจ็ดแปดไปด้วยนี่นะครับซื้อเจ็ดแปดไปด้วยนี่ไง ซื้อเจ็ดแปดซื้อแปดเจ็ดแปดนี่ครับผมซื้อไปเรียบร้อยแล้ว นะซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ แล้ววันนี้ผมก็ไปสำรวจแผงนะครับลอตเตอรี่ก็ซื้อไปแล้วนะครับแถวกองสลากนะครับแถวสนามสนามบินน้ำน่ะผมซื้อไปแล้วแปดเจ็ดและเจ็ดแปดนะเออเดี๋ยวผมจะไปซื้อ เลขเพิ่มเติมนะครับตามที่ทอฝันตีความนะครับผมซื้อไปแล้วนะครับ แล้วลูกเพจล่ะแล้วคุณล่ะซื้อหรือยังครับกับโชคดีลอตเตอรี่
อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวทอฝันจะโชว์
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะ
นะคะอ่า มาค่ะ
อ่า
ใครนะคะอ่าโทรศัพท์อีกครึ่งนึงก็เดินหาอยู่อยู่นี่
อ่า
อ่านะคะใครนะคะที่อยากรู้เลขที่บัญชีนะคะก็สำหรับคนที่อยากจะทำบุญนะคะเพราะว่านี้ต้องให้แคปทุกคลิปพี่เดชเพราะว่ากันเผื่อเอาคนอื่นนะ อ่ะปิงปองก่อนเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะคะ แปดเจ็ด นะคะเราต้องเรียนแบบ พี่เดช ไม่ใช่เราต้องสองคนนี่หลักสิบหลักหน่วยอะ
อ่า
หมุนหมุนทำท่าหมุนด้วย
<laughs>
ตืดตืด
อ่ะมา
ประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออก
เอออย่าไปล้อเขามาก
ตืดตืด
<laughs>
แปดเจ็ดต้องให้อย่างนี้ด้วยใส่ไปใส่มาด้วย แปดเจ็ดไอ้สองขีดขีดแปดเจ็ดสองตัวล่างลอตเตอรี่กับโชคดีลอตเตอรี่นะคะนี่
กรีดเลย แปดเจ็ดแปดเจ็ด <laughs>
แปดเจ็ดให้ออกนะคะ นะคะนี่อ่ะมาโชว์เอาพี่ได้ถือปิงปองทอฝันถืออันนี้แล้วกันอ่ะจับที่หน้าน้องไว้ก็ได้มาอ่าจะได้คนจะได้แคปว่านี่เป็นผลงานน้องไม่ใช่มาจากเราสองคนนะคะพี่เดถือปิงปองไว้ข้างบนตรงมือน้องเลยอ่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่ตีความได้ดังนี้นะคะ
อ่า
อ่ามาค่ะแปดเจ็ดแปดหนึ่งค่ะใครชอบแปดเจ็ดรวยแปดเจ็ดค่ะใครชอบแปดหนึ่งรวยแปดหนึ่งค่ะ ไม่ต้องไปดูงวดงวดที่แปดหรืองวดที่แปดแปดงวดที่แปดเจ็ดไม่มีให้ดูนะคะเพราะเรายังหมุนถึงงวดที่หกสิบสี่เท่านั้นเองคือวันนี้นะคะวันดีนะคะ
ครับ
วันดีคืนดีค่ะ <laughs> วันที่สองศูนย์สองสองศูนย์สองสองค่ะอ่านกับหน้ากับหลังก็เหมือนเลขเดียวกันค่ะมาค่ะทุกคนค่ะที่รัก แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดอ่าแปดเจ็ดแปดหนึ่งเนาะ แล้วก็สามเจ็ดสามหนึ่งเลขศูนย์อย่ามาเลยไม่น่าจะมีศูนย์นะคะงวดนี้นะคะอย่ามานะคะใครจะชอบซื้อเลขงวดก็ซื้อหกสี่เนาะพี่เด้เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วบอกให้ว่าวันอังคารเนี่ยพี่เดมันชอบออกเลขแปดหรือเลขสาม
นั่น
มันชอบออกเลขแปดหรือเลขสามขนาดวันพฤหัสที่ผ่านมาที่มันออกวันที่สิบเจ็ดนะพี่เดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์มันตรงกับวันพฤหัสมันออกเลขห้าไงห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ
มันคือห้าเจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหมคะ มันคือวันพฤหัสกำลังวันพฤหัสคือเลขห้าและกำลังกำลังวันอังคารคือเลขสามหรือเลขแปดค่ะ
ครับ ครับ
มันอาจจะมานะคะ อาจจะมานะคะทอฝันค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะมามั่นใจแล้วทำไมต้องใช้ว่าอาจจะ <laughs> ไม่รู้ว่าชอบนะคะแคปจอไว้เลยค่ะ อ่าแปดเจ็ดแปดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งค่ะมีแค่นี้ค่ะโอเคเนาะคลิปคงไม่ต้องยาวมากนะอ่ะจับแค่ลูกปิงปองพอ
ใช่
อ่าตามนี้ค่ะ อุ้ยอยากได้ทองอย่างนี้บ้างจังเลย โอ้ยอยากใส่จังเลยทองนะแคปไว้นะคะแปดเจ็ดค่ะ